มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รวยอื้อส่องธุรกิจประสพสามีของพิมลรัตน์ระดับมหาเศรษฐี เชื่อว่าหลายคนยังจำเธอได้สำหรับอดีตนางเอกชื่อดังกบพิมลรัตน์เป็นที่รู้จักมากนะคะจากภาพยนตร์สร้างชื่อเรื่องสุริโยไทย รับบทเป็นพระสุริโยไทยตอนเด็กค่ะ และเป็นพระสวัสดิราชลูกของพระสุริโยไทยนะคะ ทางด้านชีวิตการแต่งงานของเธอนั้นสมรสกับสามีประสบพลากรกิติ นักธุรกิจชื่อดังที่มีความรวยระดับมหาเศรษฐีค่ะ สำหรับประสบพลากรกิติมีตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทเคมิโกอินเตอร์คอร์ปอเรชั่นผู้นำเข้าและจำหน่ายวัตถุดิบในอุตสาหกรรมความงามและสุขภาพ ซึ่งบริษัทเคมิโกเกี่ยวกับเคมีเครื่องสำอางนำเข้าจากทั่วทุกมุมโลก มีบริษัทที่อยู่ต่างประเทศทั้งหมด 9 ประเทศนะคะ รวมเมืองไทยด้วยก็เป็น 10 ประเทศค่ะ รวยอื้อส่องธุรกิจประสพสามีของกบพิมลรัตน์ระดับมหาเศรษฐี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ